วันนี้เราจะมาทำอกไก่นะครับ ชิ้นบางๆ ชุบในเกล็ดขนมปังป่นทอดกัน เขาเรียกว่า Chicken Schnitzel นะครับ เสิร์ฟกับซอสกิมจิเปรี้ยวหวานครับ เราจะหมักนะครับให้ชิ้นไก่ของเราเนี่ยมีความนุ่มขึ้นนะครับอย่างง่ายๆโดยการใช้นมผสมกับน้ำส้มสายชูนิดหนึ่งคือถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยครับเวลาที่เขาหมักเขาจะใช้ buttermilk บ้านเราไม่มีก็คือใช้เป็นนมผสมน้ำส้มสายชูนะครับหลังจากที่เราหมักไก่ของเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำออกมาซับให้แห้งนิดหนึ่งโรยด้วยเกลือพริกไทยนะครับนอกจากนั้นเราจะมีแป้งสาลีมีไข่ไก่แล้วก็มีเกล็ดขนมปังสำหรับเกล็ดขนมปังเนี่ยครับให้เราไปทุบเพิ่มนะครับบดให้เขาแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เลยนะครับไม่ว่าเมนูไหนๆน้ำมันรำข้าวขวดเดียวตอบได้ทุกโจทย์นะครับจะเป็นการทอดการผัดนะครับใช้ได้ทุกรูปแบบแล้วต้องบอกเลยครับว่าปลอดภัยมั่นใจทั้งคนทำและคนทานครับเพราะว่าทนความร้อนได้สูงแล้วก็ทำให้คนที่ทำอาหารเนี่ยครับปลอดภัยจากควันน้ำมันด้วยนะครับแถมยังได้ประโยชน์ดีๆจากไฟโตสเตอรอลช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลตัวร้ายในร่างกายของเราด้วยนะครับ หลังจากที่เราทอดไก่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทอดผักต่อเลยผักของเราจะเป็นเครื่องเปรี้ยวหวานนะครับก็จะมีพริกหวานมีหอมใหญ่นะครับทอดพร้อมกันที่เหลือก็จะมีรากบัวมีแครอทแล้วก็มะเขือม่วงทอดเป็นอีกเซตหนึ่งครับ เหตุผลที่เราแยกรากบัวมะเขือม่วงแครอทออกมาทอดเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาจะใช้เวลาในการทอดนานกว่าในส่วนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปผัดซอสนะครับเรามีส่วนประกอบน้ำสะอาดนะครับใส่โชยุลงไปน้ำส้มสายชูข้าวซอสมะเขือเทศครับโคชูจังแล้วก็น้ำตาลทรายแดงละลายให้เข้ากันดีก่อนนะครับตามด้วยแป้งข้าวโพดครับผมเราไปผัดซอสกันเลย ซอสของเราที่เราใส่แป้งข้าวโพดนะครับเขาจะมีลักษณะสีขุ่นๆเมื่อเขาโดนความร้อนแล้วสุกนะครับจะมีลักษณะที่ใสขึ้นครับเดี๋ยวให้ซอสของเราข้นแล้วก็เดือดขึ้นนะครับก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับ เรียบร้อยครับก็จะเป็น Chicken Schnitzel นะครับเสิร์ฟมากับซอสสไตล์ Asian fusion ครับและนี่ก็คืออกไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดซอสกิมจิเปรี้ยวหวานครับ